Ever felt.
Are you listening? Damn. Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมาทำวิดีโอแต่งหน้านะคะ ที่แกมแต่งในใช้บ่อยประจำเดือนพฤษภาคมที่แกมเพิ่งทำไปนะคะแต่ว่าแกมคิดว่ามันเป็นลุคที่แบบคนขอมาเยอะ แล้วก็จะเป็นลุคที่ดูน่ารักแล้วก็ไม่ได้ดูหนักหนาจนเกินไป และแกมคิดว่าเพื่อนๆสามารถแต่งตามได้แน่นอนแกมก็เลยจะมาทำวิดีโอแต่งหน้านี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแกมใช้ของอะไรบ้างนะคะก็นอกจากนี้เนี่ยทางเว็บไซต์นะคะ Banggood นะคะ ได้ทำการติดต่อแกมมาส่งของมาให้แกมนะคะก็เลยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ ของเขาเลยดีกว่าเขาก็ห่อมาดิบดีนะคะ ทางเว็บเขาเนี่ยส่งของมาให้แกมไวมากจริง นี้นะคะ นี่ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นกระจกแต่งหน้าอันเล็กๆ แกมต้องบอกก่อนว่าแกมเข้าใจผิด แกมเข้าใจว่ามันจะเป็นกระจกแต่งหน้าที่ใหญ่กว่านี้นะคะ คือแกมเข้าใจผิดไปเองนะคะ ก็จะเป็นขนาดแบบเท่ามือแกมอย่างนี้เนี่ยนะคะวันนี้เขามีชื่อว่า Magnifying Beauty Cosmetic Makeup Reportable Portable Double Sided Mirror นะคะ ขายอยู่ราคา 5.99 เหรียญสหรัฐนะคะเป็นกระจก2ด้านนะคะ คล้ายๆกระจกแต่งหน้าที่เราเคยเห็นกัน ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกปกติ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นกระจกที่เราจะสามารถซูมหน้าเราเข้ามาได้ค่ะ มันจะเหมือนแบบขยายนิดนึงนะคะ อันเป็นกระจกอันเล็กๆที่เราแบบสามารถเคลื่อนย้ายในบ้านได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นแกมเองเนี่ยแกมจะสั่งแบบใหญ่แบบตั้งโต๊ะไปเลยนะคะความสูงของอันนี้อยู่ที่ 14.5 เซนติเมตรแล้วก็ความกว้างตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่9 เซนติเมตรนะคะ ท่านไหนที่ว่ามีความรู้สึกว่ากระจกสามารถหาซื้อได้ง่ายอย่างสมมติที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะ ไปห้างก็หาซื้อได้ใช่ไหมก็เพื่อนๆสามารถดูผลิตภัณฑ์อื่นๆ จากเว็บ Banggood ได้นะคะนอกจากกระจกแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีขายพวกเครื่องสำอางแฟชั่นนะคะ ลองไปเช็คเว็บไซต์เขาดูได้นะคะลองไปเช็ค Facebook เขาก่อนหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเขามาดูได้ว่าเพื่อนๆมีของอะไรที่สนใจในเว็บไซต์เขาบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ใดๆจาก Banggood นะคะแกมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ Affiliate ไว้ลิงก์หนึ่งเดี๋ยวแกมแบบใส่วงเล็บไว้ให้แล้วกันนะคะ ว่าอันนี้คือ Affiliate Link นะคะ เรามาเริ่มแต่งหน้าของเรากันดีกว่า การทำผมทรงนี้เนี่ยเป็นแกมคิดว่ามันเป็นทรงผมที่สามารถทำได้ง่าย แกมเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำผมได้เก่งมากนะคะ แต่แกมก็ยังสามารถทำออกมาได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทำได้แน่นอนถ่ายวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวไงแกมเอาวิดีโอทำผมทรงนี้มาลงให้อีกรอบหนึ่งละกัน สิ่งที่สำคัญมากๆเลยของลุคนี้คือ contact lens อันนี้ค่ะ อันนี้คือ Kitty Kawaii นะคะ Je t'aime Blue คือมันจะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ว่าใหญ่กว่าลูกตาแกมนิดหนึ่งนิดเดียวแบบประมาณมิล2มิลอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแกมจะทิ้ง IG พี่สาวแกมมาให้นะคะ เหมือนเดิมที่แกมเคยพูดที่ผ่านๆมานะคะ ว่าแบบแกมซื้อคอนแทคเลนส์ทุกอันมาจากพี่สาวแกม แกมคิดว่าแกมควรทำวิดีโอคอนแทคเลนส์แยกไหม จะได้ให้มันแบบจบทีเดียวเลยแบบในวิดีโอเดียวอะไรเงี้ย การบำรุงผิวเราอยากให้หน้าเราเรียบเนียนนะคะ เพราะฉะนั้นแกมจะใช้อันนี้ค่ะ น้ำตบจากฮาดะราโบะค่ะ ไปนะคะ คือตามด้วย Amore Pacific นะคะ Moisture Balm ค่ะ จะเป็นเจลที่ให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเรานะคะ จะเป็นเจลใสๆอย่างนี้ รองพื้นค่ะ เราจะใช้ Maybelline Fit Me Dewy Smooth ตัวนี้เนี่ยนะคะ สีที่แกมใช้นะคะ ใช้สี 125 นะคะ Nude Beige ลุคนี้เนี่ย รองพื้นเนี่ยแกมไม่เน้นเรื่องความติดทนนาน แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องความ matte แต่เน้นแบบเป็นงานผิวซะมากกว่า เราจะปกปิดใต้ตาดำนะคะ ใช้ Maybelline นะคะ Super Stay Better Skin นะคะ สีที่แกมใช้วันนี้นะคะ คือสี 10 ค่ะ Ivory ค่ะ วันนี้นะคะแกมก็จะแค่ ปกปิดใต้ตาดำแกมนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงหน้าผากแกม จะงอยปากแกม แล้วก็ตรงคางนะคะนั้นแล้วก็เกลี่ยเลยทุกคน จะตามด้วยสิ่งนี้จาก Cover FX ค่ะ Custom Enhancer Drops นะคะ สีที่เรามีวันนี้เราจะใช้ Holographic Drops นะคะ สี Halo Halo เลยนะว่า highlighter ตัวเนี้ยเนื้อดีมากแบบเนื้อดีมาก ทาตรงโหนกแก้ม ตรงไหนที่เราอยากให้เขาดูเงาเงาเซตด้วยแป้งนะคะ แกมจะใช้แป้งของ Panissa นะคะ Cosmetic นะคะ เรา ลงไฮไลท์ก่อนที่จะลงแป้งไป เพราะฉะนั้นแกมจะเซตแป้งเฉพาะตรงที่แกมแบบไม่ได้ลงไฮไลท์นะคะ เราจะมาวาดคิ้วกันค่ะ เราจะใช้ Mistine The Peak อันนี้ค่ะ มีคือสี 01 มันจะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีผมแกมประมาณ 2 เฉดสีได้นะคะ แกมคิดว่ามันทำให้ลุคแกมดูแบบดู soft แล้วก็ดูคิ้วแกมไม่เข้มจนเกินไป ให้หน้าแกมดูไม่ดุนะคะ แกมก็จะใช้ตัวนี้นี่แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ฝั่งมาสคาร่านะคะ ย้อมขนคิ้วเรา อันนี้แหละ ต้องใช้แบบระวังระวัง ไม่งั้นเขาจะเป็นก้อนๆได้ มาถึงตาของเรานะคะ แกมจะใช้อันนี้ค่ะ Can Make Eyeshadow Base ค่ะ อันนี้เป็นแปรงของ Real Technique นะคะ แกมไม่เคยพูดถึงว่าแกมไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ แกมคิดว่าใช้แล้วมันแบบมันกินเนื้อผลิตภัณฑ์มากเลย แต่ว่ามีก็ใช้ไป Eyeshadow Base ก็จะทำให้ Eyeshadow ที่เราทาลงไปนั้นติดทนนานขึ้นนะจ๊ะ สาวๆที่มีปัญหาแบบตามันหรือ Eyeshadow ไม่เคยเหลือเลย ไปลองตัวนี้ดู พูดไปแล้วในถูกและดี ของพานิซ่าเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเวลาเราแบบไม่เซ็ตเขาอะมันจะแบบเหนียว แล้วเวลาทำให้เราลงอายแชโดว์ของเราไปน่ะ มันจะเป็นปื้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเซ็ตหน่อย นี้ค่ะอายแชโดว์สีชมพูนะคะจาก Colourpop นะคะ สีนี้เนี่ยคือสี Soft Core นะคะ หลังๆมาเนี่ยแกมพูดถึงสีนี้บ่อยมากนะคะ สี Soft Core เนี่ยจะเป็นสีประมาณนี้ มันก็ไม่ได้อ่อนมากหรอก แต่แบบเป็นสีชมพูที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่ นี่นะคะ แปรงอันนี้นะคะคือโซอีว่านะคะ228นะคะ Crease ลงหางตาไปเลย แล้วก็เบาๆมือ ไม่ต้องลงหนักมาก สีต่อไปที่เราจะใช้นะคะคือ Colourpop เหมือนกันค่ะ สี Tea Party นะคะ ชมพูอ่อนๆอย่างนี้ แล้วก็มี glitter ไม่ค่อยเห็นสีหรอกเวลาแบบทาออกมาแล้ว แต่ว่า จริงๆแล้วแบบตัวจริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูที่น่ารักอะแล้วก็จะใช้แกมจะใช้นิ้วแกมนี่แหละลง สิ่งต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ อายแชโดว์จาก Colourpop อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ จะเป็นสีแทงกินี่นะคะ จะเป็นสีเหลือง แกมว่าเพื่อนๆอาจจะมองแบบไม่เห็นในวิดีโอว่าแบบหัวตาแกมเนี่ยเป็นสีเหลือง จริงๆแล้วมองเห็นนะตัวจริงๆอะแต่ว่ามองในกล้องแบบมันก็มองไม่ค่อยเห็น จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะ จะใช้แปรงหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือโซอีว่านะคะ237นะคะ Detail Shader ค่ะ แล้วเราก็จะลงตรงนี้ด้วยค่ะ หัวตาล่างนะคะ ตามด้วยชมพูนี้เหมือนเดิมค่ะ แค่ว่าอันนี้แค่ลงตรงแบบกลางตาตรงนี้พอ ส่วนล่างตาแน่นอนว่าแบบแกมอยากจะให้มันมีเขาเรียกว่าอะไร ให้มันมีหินสีชมพู อยากจะให้แบบดูแบบเป็นสีชมพูนิดนึง แกมก็จะลงสีเดิม Soft Core แล้วก็เชื่อมข้างบนกับข้างล่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือแกมอยากจะใช้สีชมพูที่เข้มขึ้นมากว่าเดิมหน่อย เพื่อนๆอาจจะหาอายแชโดว์สีชมพูที่เข้มกว่าเดิม หรือว่าจะใช้ที่ปัดแก้มก็ได้นะคะ แกมจะใช้ที่ปัดแก้มของ L'Oreal นะคะ เป็น palette อันนี้นะคะ เป็น palette ที่แบบยังไม่ได้เข้าไทยนะ แล้วก็แกมก็จะใช้สีชมพูอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมี palette นี้ก็ใช้2สีนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย เพื่อนๆก็ดูเฉดสีเอา ตรงหางตานิดเดียว แล้วก็เชื่อมข้างบนหน่อยๆ ไม่เยอะ เอาแบบเบาๆพอ แกมต้องบอกก่อนนะว่าลุคนี้เนี่ยอย่าลงหนักเกินไป เพราะว่าถ้าลงหนักเกินไปมันจะดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะดูแบบเป็นสีชมพูที่เด้งขึ้นมาแล้วมันก็จะดูไม่สวยอะค่ะ เน้นการเกลี่ย แล้วก็ทำให้มันดูแบบ soft ๆเข้าไว้ แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ แกมจะใช้อายไลเนอร์ของ Integrate ค่ะ เราจะดัดขนตา ก่อน มาสคาร่านะคะใช้ Intuit นะคะ Lash Define ตัวนี้ สำหรับสาวๆท่านไหนที่แต่งหน้าลุคนี้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องติดขนตาก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเลือกขนตาเบอร์ที่เล็กกว่านี้นะคะ ขนตาที่เอ็มใช้วันนี้เนี่ยคือตัวนี้ค่ะ รุ่นของ Vegas Nay นะคะ Bronze Beauty นะคะ จะเป็นขนตามิงค์แบบมิงค์นะคะ Vegas Nay ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Instagram Account ที่โด่งดังมากอีก Account หนึ่งใน IG นะคะ ใช้ที่ติดขนตาของอันนี้นะคะ Duo นะคะ มันจะไม่ใช่กาวที่ติดขนตาที่แบบโอ้โหแน่นสุดๆ แต่แกมชอบเพราะว่าเขาแห้งไวแล้วก็ติดง่ายดี นี่เห็นไหมมันก็จะมีความแตกต่างของแบบ <laughs> ความแน่นของขนตานะคะ นี้ แกมชอบขนตารุ่นนี้มากเลยนะแกมคิดว่าแบบมันฟึบออกแล้วมันดูแบบสวยดีนะคะ แต่จริงๆแล้วแบบ ในชีวิตประจำวันแกมก็ไม่ค่อยได้ติดขนตาออกจากบ้านเท่าไหร่ พอในวิดีโอแกมแต่งหน้าหนักๆแล้วอะค่ะ ช่วงนี้แบบเวลาออกจากบ้านแกมก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลย คือหน้าโลนตลอด ทาแค่ครีมกันแดดอย่างเดียว แล้วก็บำรุงผิว ขนตาแกมค่อนข้างที่จะหนักมากทีเดียว <laughs> ต่อไปนะคะ เราจะใช้ cushion brush อันนี้ค่ะ สี CR02 นะคะ น้องหมีบราวน์อันนี้แบบ อยากจะบอกเลยว่าชอบอันนี้มาก แล้วก็ใช้จนแบบใช้จนเละแล้ว ดูข้างใน ไม่มีความแบบมีชิ้นดี กดก็กดแบบลึกมาก เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว แตะไป สำหรับสาวหน้ามันที่ไทยอาจจะแบบต้องตบแป้งซ้ำนะคะ แต่พอแกมอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย บางทีอากาศมันก็จะแบบหนาวบ้างร้อนบ้าง บางทีก็หนาวมาก บางทีก็ร้อนมากก็งงอากาศที่นี่เหมือนกันเนี่ย แล้วก็จะตบแค่ให้มันดูแบบแก้มมีสีสันขึ้นมา แกมเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าวันนั้นที่แกมทาเนี่ยแกมทาแบบสีที่ปัดแก้มสีน้ำตาลเล็กๆแบบเล็กๆจริงๆ ก็เพิ่มหน่อยแล้วกันนิดนึง แล้วก็ลุคนี้เนี่ยแกมจะไม่ contour ไม่อะไรทั้งนั้น ทาแค่แก้มพอ พูดไปใน favorite ของเรา อันนี้คือ MAC นะคะ สี Etc นะคะ จะเป็น Lip Liner นะคะ สีนูดเลย แกมว่าน่าจะใช้ได้บ่อย แล้วก็ ที่เขียนขอบปากของ MAC อันนี้เนี่ย ติดทนนานมากนะคะ เห็นไหม จบแค่นี้ที่จริงแค่นี้ก็แบบดูสวยแล้วอะแกมจะเพิ่มอันนี้เข้าไปอีกค่ะ ของ ColourPop ค่ะ ColourPop Blotted Lip นะคะ สี Candy Floss ค่ะ พูดไปแล้วอีกเหมือนกันใน Favorite นะคะ นี่ สีส้มอันนี้นะคะ ลุคนี้เนี่ยที่แกมตั้งใจจะไม่ลง bronzer เนี่ย เพราะแกมมีความรู้สึกว่าการลง bronzer บางครั้งเนี่ยมันทำให้หน้าเราดูดุขึ้น แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ลงแล้วก็ลงแค่ที่ปัดแก้มเนี่ยจะทำให้ลุคเราดูใสๆมากกว่านะคะ แกมจะใช้อันนี้ NYX White Liquid Liner นะคะ ก็ตรงหางตาแกมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่จริงเนี่ยไอจุดๆสีขาวๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องลงก็ได้ แล้วก็ ในวิดีโอใช้บ่อยประจำเดือนพฤษภาเนี่ยกำลงจุดขาวๆน้อยกว่านี้นะคะ อันนี้แกมแค่แบบอยากให้มันดูเห็นชัดขึ้นเท่านั้นเองนะ หมดไปแล้วนะคะกับวิดีโอแต่งหน้าลุคนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองเปิดไปดูวิดีโอแต่งหน้าอื่นๆของแกมได้ ถ้าเพื่อนๆชอบดูวิดีโอแต่งหน้านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่สามารถกดติดตามช่องแกมได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กัน ยังไงมาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้กำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ